คันนี้นำเข้าจากเยอรมนีทั้งคัน ราคาป้ายแดงมากกว่า สี่ ล้าน Mercedes-Benz E สองห้าศูนย์ CGI AMG ปี สองพันสิบสอง นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่า Mercedes-Benz E สองห้าศูนย์ คันนี้เป็นรถนำเข้าจากเยอรมนีทั้งคัน ในเรื่องของความคงทนเขาจะทนมากกว่ารถที่ผลิตในประเทศเยอะเลยแถมเป็นรถมือเดียวอีกด้วย แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมดีไซน์ของเขาก่อนเลย เริ่มจากด้านหน้าเขาจะมีเส้นสายนะคะ ที่คมชัดลากยาวตอบรับกับไฟด้านหน้า ในส่วนไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ซีนอนมาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ในส่วนกระจังด้านหน้าก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงินขนาดใหญ่ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถและที่พิเศษเลย ด้านหน้าก็ยังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดถึง หก จุดเลยค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างกันเลยนะคะ อย่างที่เห็นว่าสภาพเขามาดีมากๆ รับรองได้เลยว่าถ้าใครได้มาเห็นคันจริงๆ ต้องชอบและประทับใจมากๆ อย่างการดีไซน์ของเขาด้านล่างตรงนี้นะคะ ล้อจะมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบแปด เป็นแม็กเดิมจากโรงงานเป็นแม็กแต่ง AMG ถัดกันมาตรงนี้นะคะ Blue Efficiency นั่นก็คือบ่งบอกว่าคันนี้นอกจากจะช่วยลดเชื้อเพลิง ก็ยังช่วยลดมลพิษรักษาสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดีด้วย ถัดกันมาตรงนี้นะคะ เป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวที่ตัดกับขอบประตูและเส้นสายด้านล่างตรงนี้เป็นโครเมียมสีเงิน เพิ่มความโดดเด่นทำให้ตัวรถดูมีมิติมากๆ มาด้วยบอดี้ทรงซีดานหรูพร้อมกับตัวบอดี้ที่เป็นสีขาวนะคะ ซึ่งสีนี้จะทำให้ เพิ่มความปลอดภัยมากที่สุดในบรรดาของสีรถทั้งหมดด้วยค่ะ รถซีดานสปอร์ตแบบนี้นะคะ เขาก็จะได้ทั้งความหรูและความเท่นะคะ อย่างการดีไซน์ไฟท้ายของเขาก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี จะมีความเรียวยาวตั้งแต่ด้านข้างตรงนี้มาถึงด้านหลังตอบรับกับคิ้วโครเมียมได้เป็นอย่างดี ถัดกันมาตรงกลางก็จะมีกล้องมองภาพขณะถอยจอดมาให้ ด้านล่างมี parking sensor มาให้ทั้งหมดถึง สี่ จุด และล่างสุดเป็นท่อไอเสียแบบคู่ เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วรถหรู Mercedes-Benz E สองห้าศูนย์ คันนี้นะคะ จะหรูแบบธรรมดาไม่ได้นะคะ เพราะว่าภายในนอกจากการดีไซน์ที่มาด้วยวัสดุพรีเมียมแล้วนะคะ เขายังตกแต่งด้วยแสงไฟ Ambient Light สีส้มทั้งคันเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วการดีไซน์ของเบาะของเขาก็เป็นเบาะหนังสีน้ำตาล เป็นเบาะปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง และที่พิเศษเลยยังสามารถ memory ได้ทั้ง สาม ระดับถึง สอง ฝั่งด้วยกันนะคะ การดีไซน์ของคอนโซลด้านหน้านะคะก็จะมาด้วยสีดำสลับกับ trim สีเงินนะคะ แล้วก็มีแสงไฟ ambient light สีส้มมาให้ ตรงคอนโซลกลางก็จะมีหน้าจอมาให้ ตรงนี้ก็เข้ามาเล่นมัลติมีเดียต่างๆ โดย control ผ่านตรงปุ่มคอนโซลกลางนี้ได้เลย ถัดกันมาในส่วนของแอร์นะคะ เป็นแอร์แบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาอิสระค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction แบบท้ายตัดตามสไตล์รถยุโรปนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้รับสายวางสายได้มีคำสั่งเสียงมาให้ด้วย แล้วก็มี Cruise Control มาให้มาพร้อมกับ Paddle Shift ค่ะ เกียร์ของเขานะคะจะเป็นเกียร์ปรับตรงคอพวงมาลัยนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด speed ค่ะ แล้วก็ยังสามารถปรับตรงคอพวงมาลัยนี้นะคะ ปรับทิศทางได้เดินหน้า ถอยหลังนะคะ ขึ้นลงตามสรีระการขับขี่ของเราเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมี item ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้เป็นช่องเก็บของที่เขาดีไซน์มาเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Mercedes-Benz นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะเลื่อนออกมาก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำที่มีมาให้ทั้งสองตำแหน่ง ด้านหน้าก็มีมาให้เช่นกัน เป็นช่องเก็บของขนาดใหญ่นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือด้านบน Panoramic Sunroof นั่นเองค่ะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารนอกจากในเรื่องของความหรูหราแล้วในเรื่องของความสะดวกสบายนะคะ ก็จัดมาให้เต็มเลยนะคะ อย่างแผงประตูด้านข้างตรงนี้เขาก็จะมีม่านกันแดดมาให้ ยังไม่หมดเท่านั้นด้านหลังมีม่านไฟฟ้ามาให้อีกด้วยค่ะ และในเรื่องการดีไซน์ก็หรูไม่น้อยไปกว่าด้านหน้าเลย อย่างตรงนี้ก็จะมีแสงไฟ ambient light มาให้ แล้วก็ตกแต่งด้วย soft touch นะคะ สลับกับ trim โครเมียมค่ะ ในส่วนการดีไซน์ของเบาะก็เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเช่นกัน นั่งได้สบายถึง สาม ที่นั่งมี ISOFIX ที่ยึดเบาะสำหรับเด็กมาให้ ตรงกลางก็เป็นที่วางแขนนะคะ เปิดออกมาก็สามารถใส่สิ่งของหรือวางอาหารได้ แล้วตรงนี้ก็เปิดออกมาได้อีกค่ะ วางแก้วน้ำได้ สองตำแหน่ง และที่สำคัญนั่งด้านหลังไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลย เพราะเขามีแอร์ตอนหลังมาให้ ภายในโล่งโปร่งสบายด้วยซันรูฟด้านบนนะคะ รับรองได้เลยว่าถ้าใครได้มาเห็นคันจริงๆ ต้องชอบแน่นอนเลยค่ะ Mercedes-Benz อี สอง ห้า ศูนย์ CGI คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ให้พละกำลังสูงสุด สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า และยังมีโหมดการขับขี่มาให้ สาม โหมดด้วยกัน ได้แก่โหมด Sport Manual แล้วก็ Eco ค่ะ พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถหรูจากแบรนด์ Mercedes-Benz ต้องห้ามพลาด อี สอง ห้า ศูนย์ คันนี้เลยนะคะ นอกจากสภาพที่สวยกริบแล้ว แล้วก็ยังเป็นรถมือเดียวอีกด้วย แถมราคาเพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สำหรับท่านใดที่อยากจะมาเห็นคันจริงๆ สามารถเข้ามาชมรถได้ทุกวันที่ OPENROAD สำหรับวันนี้เจี๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย